สวัสดีครับ ผมฟุก Fast2fly นะครับ วันนี้ผมก็จะมารีวิวสินค้า ให้เพื่อนๆได้ชมกันนะฮะ ก็เชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยก็จะมีปัญหาในการใช้รถยนต์อยู่บ้าง อย่างเช่นพวงมาลัย power รั่วนะครับ หรือว่าเป็นน้ำมันเครื่อง รั่ว แล้วก็น้ำยาหม้อน้ำรั่วนะครับ ซึ่งตอนนี้วันนี้ผมจะเอาสินค้ามารีวิวให้ฟังนะครับ ก็ ตัวนี้ก็คือ STP Stop Leak นะครับ STP ตัวนี้ใช้ยังไง ก็คือใช้กับ ระบบน้ำมันพวงมาลัย power นะครับ โดยที่ตัวมันเองเนี่ยก็คือเป็นน้ำมันพวงมาลัย power อยู่แล้วนะครับ เพื่อนๆสามารถที่จะใส่ ผสมกับตัวน้ำมัน power ที่ใช้อยู่ได้เลยนะครับ โดยที่ ถ้าตัวนี้มันอยู่ที่ประมาณสัก 300 ml เพื่อนๆสามารถดูดออกได้ แล้วก็ใส่เติมทดแทนลงไปได้เลย หรือ เติมเพื่อทดแทนในส่วนที่ขาดไปนะครับ พวกนี้ใช้งานง่ายครับ แค่เติมอย่างเดียวนะครับ ประเภทที่ 2 คือ อันนี้ของ Word ครับ เป็นตัว น้ำยา อุดหม้อน้ำรั่วนะครับ ก็เช่นเดียวกันครับ เปิดฝา แล้วก็เทใส่ลงไป แต่เรื่องของหม้อน้ำเนี่ยต้องระวังนิดนึงนะครับ ควรจะเติมใน ขณะที่หม้อน้ำไม่ได้ร้อนนะครับ ก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะฮะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ Engine Stop Leak นะครับของ Win ซึ่ง ตัวเนี้ยก็เหมือนกันครับ ก็เติมลงไปในน้ำมันเครื่องนะครับ จากนั้นก็ start ทิ้งไว้สัก 5-10 นาทีนะครับ ให้มันตีให้เข้ากันนะครับ ซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย สินค้าพวกนี้เป็นการใช้ ลักษณะเป็นการใช้ชั่วคราวนะครับ ไม่ได้ว่าเป็นการเติมแล้วจะหายขาดถาวรนะครับ ตรงเนี้ย เขาช่วยของเราเนี่ยในเรื่องของการที่ว่าใช้งานชั่วคราวนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือหลังจากที่เติมไปแล้ว ถ้าเรามีเวลาก็ควรจะเอาไปซ่อมนะครับ ไม่งั้น มันไม่ได้หายขาดนะฮะขอบคุณมากครับ